สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะผู้พกระช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องประทับใจแห้งค่ะมื้อนี้มี เอฟ ซี ค่ะ คุณแม่แม่ชื่ออะไรนะคะแม่ ที่โอนเงินมาชื่ออะไรนะ
แม่
สุ
สุวรี
สุวรี คุณแม่สุวรีนะคะ ขอบคุณคุณแม่สุวรีด้วยนะคะ ที่เหมาไก่ย่างนะคะเหมาไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ แจก แจกนะคะเพิ่นโอนมาสองพันบาทจริงๆแล้วคือไก่มันเหลืออยู่ประมาณพันพันห้าร้อยกว่าบาทพันห้าพันหกนี่แหละ แต่ทีนี้แม่ใจดีค่ะโอนมาสองพันบาทนะคะ วันนี้ก็เลยว่าจะย่างไก่ขึ้นให้หมด แล้วก็เราจะแจกนะคะเขาที่แจกให้ลูกค้าเขาจะแจกเบิดเลยค่ะ นะจะแจก คลิปนี้ขอบคุณแม่คุณแม่สุวรีด้วยนะคะอู้ดีใจแห้งค่ะเพิ่นเป็น เอฟ ซี แฟนคลับติดตามลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ กำลังย่างไก่ขึ้นค่ะพี่น้องขึ้นไก่ย่างไก่ผู้ใดที่อยู่หมัดบงตะมุกนะคะ สามารถมามาเอาได้ค่ะ แบบฟรีๆเลยค่ะนี่ โอ้สามารถถือว่าเป็นโรงทานกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะถือว่าแม่เพิ่นสนับสนุนเขามาขอบคุณมากๆด้วยนะคะ ประทับใจแห่งพี่น้องบ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าสิ มีคนแบบใจดีแบบมาเฮ็ดให้แบบนี้ นี่ค่ะ ทุกคนหนูสิบอกว่า อุ๋งอิ๋งน่ะตั้งแต่หนูรู้จักกับอุ๋งอิ๋งมาเหมือนหนูถูกหวย เหมือนหนูถูกหวยซุงวดเลยก็ว่าได้บ่ได้ถูกหวยที่ตรงนั้นก็ได้ถูกหวยทางนี้ค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการถูกหวยแล้วนะคะนี่ขายของเบิดซุมื้อมีคนเหมา มีคนฮัก มีคนเมตตา มีคนสนับสนุน แบบนี้ก็ซ้ำถูกหวยค่ะ ดีใจแห้งค่ะพี่น้อง โอ้ยอุ๋งอิ๋งเอ้ย บ่มีคำสีจะเว้า รักเด็กผู้หญิงคนนี้คือที่สุดแล้ว คิดดีทำดีสิ่งดีๆกับเด็กผู้หญิงคนนี้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต หนูเชื่อแบบนั้นค่ะ ดีใจค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไล่เดี๋ยวหนูย่างไก่ขึ้น ย่างไก่ขึ้นแล้วหนูสิแจกนะคะ อัน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ นี่กำลังแจกนะคะ ทุกคน อันนี้แจกหน้าร้านก่อน ตอนนี้ขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวไอ้ที่อยู่ในเตาเดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้วก็จะแจกอีกรอบหนึ่ง นะคะ แจกไปเลยค่ะ อันนี้เราทำจริงนะคะ ขอบคุณแม่สุรีรัตน์ด้วยนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องซื้อนะคะ เอาไปเลยค่ะ มีเจ้าผู้ใหญ่ใจดีเหมาเหมาแจกค่ะ เหมาแจกนะคะ หยิบได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวคนละสองห่อ ขึ้น อันนี้คือมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เหมาไก่ย่างและข้าวเหนียวนะคะ ให้แจกค่ะ ให้แจกเหมาเรียบร้อยนะคะ แม่ค้าจะแจกใครก็ได้ <laughs> เหมานะคะ ขอบคุณแม่สุรีรัตน์ด้วยนะคะกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
นี่ค่ะเหมาหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้คือ สวัสดีทางไลฟ์สดด้วยนะคะ เอ่อ
มาไม่ทันเลย
หนึ่งพันผู้คนนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังแจกไก่ย่างนะคะ
ค่ะหนึ่งพันหก ตอนนี้นะคะน้ำกำลังไปเขามี
มี เอฟ ซี นะคะ มี เอฟ ซี นะคะ ของลูกน้ำผู้สาขาแล้วเอ่อเหมาไก่ย่างนะคะ เหมาไก่ย่าง ตอนนี้ย่างไม่ทัน อันนี้ออกไปก่อน
ข้าวเหนียวเลยนะ
ข้าวเหนียวคนละสองห่อจัดไปเลยค่ะพ่อ
เอกมัยก็จะ
ขอบคุณด้วยนะคะ เนี่ยอยู่กับลูกสาวอุงอิงเพชรบ้านแพงคือแบบว่าแต่จะบอกว่าคือเหมือนถูกหวย ฟรีค่ะ เอฟ ซี ใจดีแจกฟรีค่ะ เอฟ ซี ใจดีค่ะ เอฟ ซี จากช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนะคะ ดูไลฟ์สดนะคะ ดูไลฟ์สดแล้วก็
หนูไปหยิบได้เลยไปหยิบ
หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยแล้วก็คือแจก ส้มตำอย่าเพิ่งแป๊บนึง ส้มตำเดี๋ยวตำให้ แต่ว่าไก่นี่คือจะฟรีนะคะ นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ หยิบไปก่อน ตอนนี้คนย่างไก่ไม่อยู่เลย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะย่างแจกเหมือนกันนะคะ เนี่ย แต่ว่ามันย่างไม่ทัน อันนี้เขาที่อยู่หน้าร้านคือแจกไปก่อนนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาคือเป็นลูกค้าประจำอะไรนี้คือหนูจะแจกออกให้หมดเลยนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่สุรีรัตน์ด้วยนะคะ เป็น เอฟ ซี น้องอูอิงแล้วก็ติดตามดูไลฟ์สดทางช่องลูกน้ำผู้สาขาเลาะนะคะ วันนี้ก็เมา <laughs> เมา เมาไก่ย่างกับข้าวเดียวค่ะ เดี๋ยวสุ่มตามเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะตำไทยเนาะค่ะเนาะไก่อยู่นะคะ ที่ เอฟ ซี คุณแม่นะคะ โอนเงินมาช่วยนะคะ วันนี้เหมือน เหมือนพ่อรู้สึกยังไง
ดีใจดีใจด้วย เออ
อันนี้พ่อพ่อพ่อหนูนะคะ มาด้วยกันบ่อยๆ โหเกือบ
ยังงงอยู่ ยังไงกันงงเลย
เกือบมาไม่ทันนะ เกือบมาไม่ทันไก่ ขอบคุณด้วยนะคะ โอ้นี่แหละ พ่อหนูรู้ตั้งตั้งแต่รู้จักกับบุงอิงมาเนี่ยคือหนูจะบอกว่า เหมือนถูกหวยทุกเหมือนถูกหวยทุกงวด
ทุกอย่างอ่า ใช่ใช่
เราไม่ได้ถูกด้านนั้นอะแล้วก็มาถูกด้านนี้
มันสบายใจด้วยแล้วก็ได้ลาภได้อะไรด้วยแล้วก็ได้จับมือครั้งแรกที่ไปได้จับมือเต็มที่เลยแล้วกลับมาโดนหวยอีก
จริง ใช่ พ่อรู้ไหม นิ้วตัวเนี้ยอุ๋งอิงเล่นเล่นนิ้วมือหนูอะ
ใช่
เดี๋ยวจะบอก
รู้ป่ะที่ที่ไปครั้งแล้วที่ไปนู่นน่ะลุงกลับมาพ่อกลับมาโดนหวยอีกนะ
ค่ะ ค่ะ หนูอะไม่เคยโดนหนูถามว่าหนูถูกหวยไหมก็ไม่ค่อยถูกหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่หนูจะเฮงในเรื่องของอาชีพค้าขาย
ไปเลย ใช่ ใช่
เราเฮงในเรื่องในเรื่องนี้มันต่างกัน
มันมันต่างกันอย่างป้าแม่เขาก็อีกอย่างหนึ่งอย่างเราก็อีกอย่างหนึ่งแต่สบายใจอ่ะ
ค่ะ ค่ะมันขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันเนาะเหมือนหมอนเองเขาบอกว่าตั้งแต่อยู่กับผู้หญิงมา
อ่าใช่ใช่
ชีวิตเขาพลิกผันจากเมื่อก่อนจากเป็นครู
จริงเลยจริงเลยใช่ ใช่
เป็นครูเนี่ยแทบจะ
จากไม่ไม่แน่นอนไงชีวิตไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนในชีวิตในชีวิต
แล้วเราเป็นเบี้ยล่างก็ตลอด
เออ
อย่างนี้อิสระส่วนตัว
ใช่ค่ะ
เออแล้วสบายใจ
ใช่ค่ะ หนูรู้สึก
มาก็รับตังค์แล้วมาเรียกว่ารับตังค์แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วต้องมายุ่งไม่ต้องวุ่นวายกับใครเลย
อันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่เขาเหมาไก่ย่างเขาเหมาให้แจก
ต้องเสียตังค์
แต่ไม่ต้องเสียตังค์ค่ะ นี่นี่คือแบบบารมีของลูกสาว
ได้ได้
เราจะบอกว่า ตั้งตั้งแต่รู้จักกับผู้หญิงมา มีความสุขมากเราคิดดีกับลูกสาวมาโดยตลอด ให้ฟรีค่ะ
เอาเอาไปเลยเอาไปเลยไม่เป็นไรก็ต้องจ่ายตังค์ไม่เอาตังค์ไม่เอาตังค์ไม่เอาตังค์
เอาไปเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาไม่เอาไม่เอาตังค่ะไม่เอา อ๋อค่ะค่าน้ำแข็ง เงินทอนค่าน้ำแข็ง
โอ้ได้ได้
ไม่ต้องคิดตังค่ะ มี เอฟ ซี เขาฝากไว้ให้ ค่ะ
ให้กินฟรี
ให้กินฟรีค่ะให้กินฟรีค่ะ นี่นี่คือ น้ำใจของแม่ฮัก
เออ
แม่ฮักสายพลังเงียบมากไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะไม่รู้จักกันมาก่อน
ก็เหมือนเหมือนพ่อมอสอ่ะเห็นป่ะเออ
ค่ะ คือ
น้ำตาร่วงพอมาได้มาอยู่อย่างเงี้ยชีวิตเปลี่ยนเลยมาจาก
น้ำตา จริง
หน้ามือเป็นหลังมือทุกอย่าง
จริงพ่อใช่ใช่
ต้องการอะไรก็ เอฟ ซื้อให้หมดน้ำกระติกแข็งไม่ได้ เอฟ ซี ซื้อให้ของไม่ได้
อืม
เอฟ ซี ซื้อให้ไปซื้อถึงที่อ่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วทำถนนให้อีกด้วยนะเห็นเหรอ
โอ้ยหนู
โอ้โหดูอ่ะแค่แค่
หนูแบบแทบน้ำตาจะไหลเพราะหนูไม่เคยหวังว่าหนูจะได้อะไรแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่
คือหนูมาเนี่ยตั้งแต่หนูติดตามอุ๋งอิ๋งมาหนูไม่เคยมีความคิดหวังอยากจะได้อะไรกับ
ไม่หวัง
เอฟ ซี ของลูกสาวเลย
แล้วยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ยิ่งแบบนี้ด้วยนะยากยากหายาก
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เพราะมีแต่คนเห็นแก่ตัวหมด
หนูไม่เคยคิดหวังที่จะเอาอะไรหนูไปหาลูกสาวไปหาอุ๋งอิ๋งติดตามอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ให้เห็นหน้าเห็นหน้าจับมือพอใจแล้ว
เงินก็เงิน เงินก็เงินหนูเองไปไปก็ไปด้วยด้วยใจของพวกหนูเองหนูไม่เคยที่จะว่าไปแล้วคือจะต้องได้อะไรกลับคืนมาหนูไม่เคยที่จะไปเอาหวังสิ่งผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นหนูเปิดช่องถามว่าหนูตั้งใจที่จะเปิดช่องมาหนูก็เปิดไปเพื่องั้นๆแหละใครจะชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็แล้วแต่แล้วก็ผ่านไปติดตามไปแต่สิ่งที่หนูเปิดหนูแค่อยากจะให้รู้ให้ทุกคนรู้ว่าในสิ่งที่หนูทำแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
ใช่แล้วผ่านไป มันมีความสุข
มันมีความสุข ในการใช้ชีวิตประจำวันยังไงหนูนั่งไลฟ์สดตำส้มตำถ่ายพูดคุยกับลูกกับ เอฟ ซี คุยกับลูกค้าคุยกับนู่นมันคือความสุขทางใจของหนูแล้ว
อ่า
หนูไม่เคยคิดว่ามานั่งไลฟ์สดแล้วก็มาเปิดรับบริจาคเอาเงินเอานู่นนี่นั่นไม่เคยค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเช้ามาจะตื่นหรือเปล่าจะหายใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาแค่อยู่สบายสบาย
ใช่ค่ะ ต้อง นี่นี่คือเราคือหนามอ่ะคิดดีทำก็คือคิดตลอดคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมาเหมือนที่บอสบอกอ่ะน้ำแบบจะดูวิธีการใช้ชีวิตของบอสบอสเนี่ยเขาเจออุปสรรคหลายๆต่างๆนานาดาเรื่องดราม่าเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเขาก็ยังผ่านเรื่องเรื่องพวกนี้มาได้ไง
ทุกรูปแบบ
เราอ่ะ แค่นี้เองเรื่องแค่นี้เองทำไมเราจะผ่านไม่ได้ น้ำยอมรับนะว่าที่ผ่านมามันคืออะไร มีคนด่านะมีโพสต์แชะน้ำประจานน้ำถามว่าทำไมน้ำถึงนิ่งเฉยเฉยค่ะ ไม่ปล่อยผ่านค่ะเรื่องพวกนี้ปล่อยผ่านเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง เชื่อว่าทุกคนเขามองเห็นด้วยการกระทำเขาดูที่การกระทำไม่ได้ดูที่คำพูดถูกไหมคะ
จ้ะ
การกระทำเป็นแบบไหน ก็คือเป็นแบบนั้นคำพูดเป็นแค่คำพูดอ่ะจะพูดยังไงก็ได้สวยหรูสวยหรูอ่ะพูดให้ดูดีก็ได้
ต่อต่อต่อหน้าพูดอยากชมทุกอย่างพอรับหลังกลายเป็นอย่างอะไร
ใช่ อีกแบบหนึ่งเราต้องดูที่การกระทำอย่าไปดูที่คำพูดค่ะทุกคน คลิปนี้ฝากไว้สำนีสก่อนใช่ค่ะ
ดูแต่งตัวหรูขับรถหรูมาพูดอีกอย่างพอรับหลังอีกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
โดยขาตั้ง
ดีใจค่ะดีใจกับสิ่งที่ตัวเองเจอมาวันนี้นะคะ นอกจากได้
ลองบอกสิให้อุ๋งอิ๋งร้องสาวขยี้อะไรนะสาวขยี้ใจใช่ปะ
ฝั่งนี้ไลฟ์สด
สองวันนะอุ๋งอิ๋งร้องได้เลยแล้วก็อยากร้องด้วยแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคลิปนี้ฝากไว้สมีสกอนค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะ อี พี หน้าต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพ่อปิดคลิปให้หน่อย
จ้าสวัสดีจ้า